โอ้ ลั่นลั่นเลยครับนี่ร็อกกี้ สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับดู เออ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  โอ้ โอ้ เสียเต้น โอ้ลงทุนเอารถไถมาทำทางเลยเหรอ ลงทุนเอารถไถมาทำทางเลยวะโอ้
งานไม่เดิน
เดินยังไงฝนมาอีกแล้ว
ดินด่วนมาฝนมาเลยเนี่ย
โอ้ตายเลย
โอ้ยฝนตึ๊บเลย
ดู มาแล้วเนี่ย โอ้ตาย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 
เขาต้องไปทำงานก่อนเนาะ
อ่ะ
เขาต้องทำงานด้วย
โอ้ฝนตกหนักแน่นอนครับงานนี้มา ช่วงนี้คอนเทนต์ไม่ต้องไปเอาที่ไหนไกลนะบ้านกรวดเลยครับ โอ้ เออ เออ เออโอ้ รถนางรองเนี่ยนี่ ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว
ยางกาวหมดเลย
ขอพลังซูมดีกว่าตรงนี้แหละมันครับ
มาตบนี่เว้ยโอ้ยเตะตั้งแต่เดินบาท
โอ้ หินบ่ นี่ เสี่ยตินก็มีรายได้เลยนะเนี่ย แม่แจ๋วเลยครับ มาเกาะ โอ้ พลัง J05D เออ เออเออ
นี่เห็นยังไง
ได้จากเที่ยวยังนี่ ฮะ
มาเดิมเที่ยวแรก
ไปเริ่มเที่ยวแรกเลยใช่ไหม คันต่อไปก็เป็นเดก้านะครับ นี่ดูครับ อันนี้เปิดหน้าดินออกเยอะเลยนะตรงเนี้ยทำทางขึ้นมาเนี่ย รอชมยางเก้าเอ้ยยางพันนะ เย็บ โอ้ อู้ เอาหินออก เอาหินออก เอ้ยยางเก้าเข้าแล้วสวัสดีครับ
มีรถคันไหนมีโซ่มีรถคันไหนดึงได้ไหม
ฮะ
มีโซ่มีคันไหนมีลาก
ไม่มีครับเพียวๆเลยครับ จะลากเหรอ
ไม่จะไปลากคันนั้น
ง่วย
ขึ้นไป
เสียเขือก็มาเหรอ โอ
รถเอาก้ลางคันนั้นขาด
ไปไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอารถไถไปดันเลย
มีโซ่ไหม
มีรถไถมีโซ่อยู่
แกมาลากนะ
นี่ บอกเลยบอกเลยเสียเขือก็มาครับงานนี้โอ้ยวิ่งมันอยู่ดีๆมาวิ่งดินเฉยเลยอะไรนี่ฮะ
โอ้ ย
โอ้นี่บอกเสียตีนี่ไปลากเลย
เดี๋ยวเสียยืมโซ่ก่อน
ลากคันนั้นขึ้นไปข้างบนให้หน่อยได้ไหมพี่
เออ
รถเอากลางขาดหมดเลย
เอากลางขาด
มันหัวมันที่ขาด
โอ้ยไม่ยอมเช็คเพลากลางเลยเนาะ เออ มา
แต่ว่าไม่เคยออกจระบี
ไม่ได้ดูเลยแหละโอ้ นางรองนางรองโอ้ย
โอ้ยนี่มา
เป็ดอี
รอ
ครับ
ลุยลุยลุย
เออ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 โอ้ย เออโอ้ยถอยถอย โอ้
ไม่ไหวแล้วทีนี้
ยเป็ดอี 24
ดำเลยลูกพี่
ไม่ดำดำทำไม โอ
ดำเลยดำเลยรถไถทำทาง
้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอารถไถมาดัน
รถไถ
ดำเลยดำเลย เดี๋ยวให้ยางก้าวเบี่ยงมาทางนี้ โอ้ย
ถ้ารถไถเขา ไปนู่นแล้วไปโคมันก็เดินลงมาเองหรอก
เรียบร้อยเลย
เงียบอยู่เสียงอ่ะ
8E นี่
ไม่มีเทอร์โบอ่ะ
นี่ 8E นี่
5 สูบ
8E โอ้แรงว่ะ มา โอ้นางรองมากันเยอะเลยนะ
เรามาดูพลังยางเก้ากันนะ
ทีมงานโชคแสนศักดิ์
โอ้แสนศักดิ์ครับผม
ยางพัน
มาดูจะมาทางไหนหรือว่าจะจอดคอยก่อน
ลุยงาน 300,000 คิว
จอดคอยก่อนไหม
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เอาหมดหมดเอาไม่หมดเอ้ยเรียบร้อย โอ้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเอาไหมเออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วไป โอ้ โอ้โอ้โอ้เออจังหวะนี้ไปเลยเออสุดจัดเลย โอ้ยสุดจัดเลย นี่ครับ เฟืองท้าย S700 นี่ นี่คันต่อไปนะ คันนี้ก็212นะ เฟืองท้าย S700 มา
ขยับตัวขยับตัวดับ เอาไหมเอา
212เฟืองท้าย S700 แต่จะเป็น841ครับคันนี้ โชคแสนศักดิ์เสียนัดครับ
ไปดูตัวนี้ ไปดู ถ้าไม่เหยียบ
โอ้ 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 แรงว่ะ มา ยาง8มาน่าจะอยู่ครับ
มอสจะไปทางไหนเอา จะออกซ้ายหรือออกขวา
7E 7E
เอาท้ายด้วยเอาท้ายเอาโอ้มาทางนี้เลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ชิบหายรถหมดเลยแบบนี้
แม่ด้วยมอสมันทำดิ โอ้ รถจานชายนี่ต้องยอมรถแมมมอสนะ
โอ้
ใช่ไหม
ไอ้แม่มอสมันขับรถผมจนจะพังหมดแหละ
นี่เรามาดูเดก้า เอ้ยใช่ไหม195
กล้าหรือเปล่า
กล้ามาไม่เอา
ใส่เต็มร้อยไหม
มา
เรามาดูคันนี้ว่าจะกล้าหรือเปล่า ว่าจะกล้าเหมือนรถแมมมอสไหม มาลุ้นกัน
เยียบ มาอย่างนี้น่าจะอยู่ อู้ อู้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 
ได้
เตรียมเงินไว้เปลี่ยนแหนบด้วยเด้อ
ไอเปลี่ยนแหนบไม่ว่านี่ก็สี่ขาดครึ่งเลยเนี่ย
<laughs> ก็สี่ขาดครึ่งเลยเหรอ
เลย
คันต่อไปครับ เสียเจมส์เสียเจมส์ สงสัยป๋าศูนย์นี่หมดงานแล้วมั้งนี่ถึงได้มาวิ่งงานนี้ มา
เอามันลุ้นเกมครับ
8EHX 50รถบ้านจารัตนะครับนี่เสียเจม
เกมนี่กันชนนี่ถูดินแน่นอน
โอ้ อันตรายกันชน
ทำเล่นๆเอาแบบไหนนี่
น่าจะรอ
โอ้ไม่กล้าครับ
เอาลงมาทำทางก่อน นี่เอาจอบมาด้วยวันหลังอ่ะ จะมาแต่ตัว
เดี๋ยวตอนนี้เขาเดินมาแล้วน่ะ ตามาเนี่ยครับตา ตัดทางให้หน่อย ทำไมได้คน
นี่มาแล้วซานี่ครับ SY 205
นายยังไปไหนเลย
ใช่ไหม
DPC
DPC
205 DPC
205H DPC
ไปได้แต่
CM 50 รับรถไม่อั้นครับงานนี้ แต่ขอเฟืองท้ายทนๆนะครับ
ใครคิดว่ารถเจ้าของแรงมาประลองได้เลย
175ขึ้นนะครับ115ไม่ต้องมานะครับ เอ็งขับรถใครมอส ขับรถใครมา
รถน้องสาวพ่อ
อ๋อได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
หกครับ
หก ว้าทั้งวันนะหก
ลงเมื่อกี้เอง
เพิ่งลงเมื่อกี้นะ
นะเขาว่ากันนั้นอะไร
คันไหน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
เอ็งลองไปขับดูอะถ้าแรงอะ
หมดแรงแล้ว มันต้องไปแก้ต๊อกต๊อกให้หายนู่นแหละถึงจะแรงมันดี
โอ้หินเอาออกเลย
เปิดแอร์ยาว
นี่ระหว่างทำทางเรามาดูคันนี้ครับ ร็อกกี้ครับ เมื่อไรจะเกาะโบอ่ะ
ไม่มีตังค์ครับ
โอ้ย ไม่มีตังค์หรอ วิ่งงานก็ได้ตังค์แล้วเนี่ยงานเนี่ย เกาะโบเลย โอ้โอ้ เออ ไหนฟังใหม่ฟังใหม่กดใหม่ดิ สุดจัดเจอกันใหม่ครับ